สวัสดีจ้า มื้อนี้กำลังเอาอาหาร ไปให้บักลุย
แค่เพื่อนมันก่อกวนชาวบ้าน
เมื่อวานบ่ได้ วานบ่ได้ไปหาบักลุยมื้อนี้เลยจะเอาอาหารไปให้มัน ยายไปใส่ เอาเทใส่ถ้วยเลยลูก เทใส่ถ้วยมันไว้เลย เดี๋ยวมันมามันจะเทยาก กลับบ้านแล้วบ่เจอบักลุย <laughs> บ่เจอบักลุยเลย ลุยไปติดผู้สาว ลุยไปติดผู้สาวบ่เจอบักลุย ลุยไปติดสาวทางไหนดูบ่เห็นเลยบ่ได้ เลยบ่ได้ถ่ายตอนกินข้าวให้เบิ่งเลย ยายไปฉีดวัคซีนมาแล้ว
ฉีดมาแล้ว
ยายเก่ง ฉีดแล้วบอกให้นอนพักบ่นอน
เขา
ย่าง
บ่ฮู้ว่าเขาฉีดไหมตู่
<laughs> เออ
บ่เจ็บบ่หยังซื่อๆอยู่
อืม จั่งซั้นล่ะ กลับไปนอนอยู่บ้าน ยายหลอดเห็นบักลุยทั้งพุ่นบ่ ฮะ อยู่ อ่ะมันไปติดตัวแม่หมาผู้ใดตัวแม่อยู่ทางนั้น เนี่ยหมาอีปูน่ะ เอาคิดว่าตัวผู้แม่นติ ติโอ้
มันบ่ทันได้กินข้าวได้ค่ะ
มันไปติดหมาอีปู
เอาออกมาถูไว้ที่ไหน
ยายตามหาบักลุยไปแล้ว ไปหาบักลุยแล้ว ยายไปตามหาบักลุย อืม
ใส่อาหาร
ตาม ตามยาย ตามไปเบิ่งยาย ยายไปตามบักลุยพุ่นนี่บักลุยนั่นเด้สีนั่นเด้อันบักลุยน่ะ ลุยมาแม่ลุย ไปติดผู้สาว ไปติดผู้สาว มามา มา เอาไม่ใหญ่ตู้ไปใส่ขึ้นเงียบแท้ ตีคือนอน
ไป อยากล้างกันเนาะ
เออ
นอนขึ้นนอนก็หลับมันตื่นตั้งแต่ตีสอง
เราก็มานอนยามเวน
เออ
<laughs>
แพ้ยามที่มันหนีง่วงเงี้ยวง่วงเงี้ยวเจ้าของนอน
เออ บัดนี้ยามมื้อแลงนี่ก็นอนบ่หลับอีก
เออแล้วก็เล่นนอนก็หลับ
ไป ถ่ายเอาผีมามันอยู่ไหน
ก็ย่างติล่ะ
ย่างอีกท้ายน้ำปุ่นปุ่น
เออก็ย่างว่ะ
ไปฉีดยาวัคซีน
ก็นอนย้อนฉีดยานั่นล่ะจังบอกให้พักผ่อนอย่าย่างดู
นี่กำลังงานอยู่ล่ะ มันเป็นงานเนี่ยเขาเนี่ย
ก็นั่นล่ะ ฉีดยามาให้พักผ่อน ให้กินน้ำหลายๆ
โอ้ยน้ำแก้วนึงโอ้ขวด ที่นี้ไป ซื้อมาบาทขวดนึง ที่น้ำหลายใช่ไหม มันมูเขา
อะไร
ที่น้ำจะได้นกไปได้ เขาว่าเลย
สี สีบ่ได้ปิดประตู ประตูเฮาแหม ไปปิดประตูไป ไปลุยกลับบ้านกลับบ้าน
นี่
ย่างเลี้ยวมาทางผีย้ายรถมาข้างหลัง
หัดข้อเนี่ยไป
เลี้ยวมาไป โอ้รถเลี้ยว
ไป
เอาฉีดยาให้ที่นอน
เออ ฉีดยาที่
ฉีดวัคซีนมาแล้ว บ่อยพักผ่อนว่านี่พะนะกูกำลังย่างพะนะ
ย่างย่าง
เดี๋ยวลูกวัก
นั่งกันเลย
ให้หันให้เฉยๆลงอ่ะ
เรื่องจะมัดข้อ
มาพี่เอ้ย ไปใส่น่ะ
ไปหาน้ำที่นั่นไปลงน้ำ
อืม
พูดน้ำไหลก็เลยลงน้ำ
ไปน้ำหอดพี่หอดโอ่งสิจริง
ถ้วยสีชมพูบางนั้นเอาไว้ใส่ ที่ห่อมาไว้มื้อเช้านี่แหม บ้านบักลุยมาข้ามหนีไปแล้วบ่
ไม่เห็นแบบมันมองกลับมา
ใส่มันไปใส่ล่ะ
นู่นต้นกล้วยนู่น
พูนมันไปนอนน้ำอีหลี ไปนอนเกือกขี้ตมอยู่พูน พูนนอนอยู่พูน ลุยนอนน้ำ นอนน้ำเสยอยู่
ของเราเปลี่ยนที่ไปหมองใกล้ๆน้ำ
บ่ไหวแม่นดอกไก่
นั่นนะ
มันนอนโค
อืมเขาเขาเยอะปะ กินเขาในเดียว หนูขอจะให้กิน
ใส่เบิ่งอันยาพาราน่ะใส่เบิ่งว่ามียาพาราน่ะ มีบ่ยาพารา บ่มีสิได้อั่นซื้อไว้ เอามาเบิ่ง นั่นฮะ ยาพาราล่ะมาเบิ่งว่าแม่นยาพารานั่นแม่นบ่ เฮ้ไปนอนขี้ตมมา ลุยลุย
เจ็บบ่ยังไง
บ่
แม่นอยู่ยาพารานั่นล่ะเอาไว้
เขาฉีดโคตร
เอาไว้อย่ามาอันนี้เด้เอาไว้
ตีไกลเลยตีไกลเลย
เขาฉีดยาบ่ฮู้ว่าเขาฉีดฉีดโคตร
สนาได้สนาไกลเลย
อืมเขาเฮ็ดคอยอยู่
สนาไกลเลย มันลูกมันแง่งอ่ะ สนาไกลได้สนาไกลเลยมันแย่ง